สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้จอยก็ถ่ายไอ้นี่ให้ดูเนาะดอกพรุมจ้ะดอกพุมดอกพลัม กำลังออกดอกจ้ะดูเพื่อนๆเอ้ย จอยหวังว่ามันคงจะไม่ร่วงทิ้งหมดเพื่อนๆเห็นมันออกดอกอย่างเงี้ยบางทีมันติดลูกมันยังร่วงนะเพื่อนๆนะถ้าว่าแบบ บำรุงไม่เต็มที่อ่ะเนาะเอาใจยากจ้ะปลูกผักผลไม้ที่นี่ มันมีหมอกมีน้ำแข็งดอกก็ร่วงนะเพื่อนๆนะจอยก็ถ่ายให้ดูมีคนขอว่าให้น้องจอยพี่จอยถ่ายดอกพลัมให้ดูหน่อยจ้านี่จ้ะนะ ตอนนี้เพื่อนๆเห็นนะดอกเต็มต้นแต่ต่อไปเนี่ยอาจอาจดอกจะร่วงทิ้งหมดจ้ะ นี่แอปเปิลจอยก็เริ่มติดดอกเหมือนกันจ้ะนะติดดอก แต่ว่าก็เสี่ยงที่ว่าแบบจะจะร่วงทิ้งอะเพื่อนๆเอาแน่เอานอนไม่ได้หรอกเพื่อนๆเอ้ยผลไม้ดอกไม้มันก็มีการร่วงโรยอันไหน ไม่แข็งแรงมันก็จะร่วงโรยอะจ้ะเนี่ยจ้ะ ช่วงนี้เห็นอะไรสีสีเขียวๆนี่อู้จอยนี่ดีใจคักเพื่อนๆเอ้ยยิ่งช่วงนี้จอยเครียดหลายเรื่อง แต่พอมาเห็นผักเห็นผลไม้เห็นนู่นเห็นนี่ก็ดีใจจ้ะเพื่อนๆ
จอยก็ทำแหนมจ้ะนะแหนมหมู
สดชื่นขึ้นมา ทำแหนมจ้ะ
แหนมหมู
นะ ทำแหนมเข้ามาในบ้านมาทำแหนม
ทำเอาไว้ย่างกิน กับผักในสวนจ้า
แหนมหมูจ้ะจอยก็ทำใหญ่ๆอย่างนี้แหละเพื่อนๆ
นะ นี่
ขี้เกียจมาทำอันเล็กๆขี้เกียจมาทำอันเล็กๆจ้ะทำพอทำอันเล็กๆน่ะมันมันเปลืองถุงอะเพื่อนๆเปลืองถุงเปลืองหนังยางจอยอะอยู่เมืองนอกทำอันใหญ่ๆกินอันเดียวอิ่มอย่างเงี้ยจ้ะนะ
อวบๆเลยเหมือน คนทำเลยเพื่อนๆแหนมหมูจ้ะเอาไว้ย่างกินกับ พวก สะระแหน่แล้วก็ต้นหอมในสวนเนาะ ฝนก็ตกเบื่อเบื่อข้างนอก
จอยก็จะเอาไว้ย่างจ้ะนะเอาไว้ย่างกินกับต้นหอมผักชี
บรรยากาศข้างนอกก็เน่าจ้ะนี่เห็นไหม
นะเห็นไหมล่ะพอเมื่อกี้ถ่ายถ่ายให้เพื่อนๆดู
ฝนตกจ้ะเมื่อเช้ายังแบบ
แดดดีตอนนี้ฝนตกจ้ะเพื่อนๆเอ้ยเอาแน่เอานอนไม่ได้กับสภาพดินฟ้าอากาศที่อังกฤษ
จะเอาผ้าออกไปตาก ตอนนี้ก็บอกว่าโอ้โหฝนจะตกทั้งวันจ้ะนี่ก็ รินทั้งวันตกทั้งวัน
เดี๋ยวหนาวเดี๋ยวร้อนเดี๋ยวฝนเดี๋ยวหิมะเดี๋ยวน้ำแข็งนี่
ฝนก็ตกโอ้
ฝนกำลังตกมาถ่ายอีกรอบจ้ะ
ยเพื่อนๆเอ้ยน่าเบื่อมาก
<laughs> ถ่ายอีกรอบ นะวิ่งเข้าวิ่งออกถ่ายอยู่เนี่ยเพื่อนๆเอ้ยดูเกสรสวยมากเลยเนาะมันสวยมันมีเสน่ห์เนาะ บางคนก็บอกว่าไม่ใช่นะคะอันนี้คือดอกดอกซากุระดอกซากุระเดี๋ยวจอยจะถ่ายให้ดูจะให้มันออกก่อนจอยรู้จ้ะว่าดอกซากุระมันเป็นยังไงเนาะอันนี้คือดอกดอกพลัมจ้ะนะ ดอกพลัมแล้วก็ดอกเขาแล้วที่นี้ถ้าเกสรดอกไม้ดอกไม้อย่างเงี้ยมันจะขึ้นเต็มตามถนนหนทางเนาะดอกเล็กๆเขาจะเรียกว่าเอ่อดอกบลอสซัมนะเพื่อนๆนะอันนี้ก็เหมือนเดิมจะถ่ายอีกเมื่อกี้ก็ถ่ายไปนี่ตอนนี้ถ่ายแล้วมีมีหยดน้ำด้วยเพื่อนๆนะจะเพิ่งเบื่อนี่แหละขอมาก็จี้ถ่ายจี้ถ่ายให้เพื่อนๆดูอย่างเงี้ยเนาะเออก็ไม่อยากดูกันไงถ่ายซะแบบว่า เออให้เห็นเต็มแบบสะใจเลยอย่างเงี้ยจ้ะ นี่ผักชีใบเลื่อยซื้อมากินแล้วทีนี้จะเอาโคนต้นไปแช่น้ำเอาไว้ตอนนี้งอกแล้วจ้ะนะออกรากกันเนี่ยรากเขา จอยก็ปลูกของจอยอย่างเงี้ยแหละเพื่อนๆเอ้ยแต่ปลูกผักพวกนี้มันไม่งามนะ จอยปลูกไอ้ผักชีใบเลื่อยนี่ไม่เคยได้เรื่องเลยเพื่อนๆผักบุ้งก็เหมือนกัน ผักบุ้งไม่พอ กะเพราเหมือนกันเพื่อนๆถ้างามก็งามอย่างเดียวคือผักอะไรรู้ไหมโหระพาแมงลักก็ไม่ค่อยงาม อันนี้ก็บรรดาโซนมะเขือตอแหลจ้ะนี่โหระพางามอยู่ นะนี่โหระพาจอยก็เพาะให้มันแออัดกันอย่างนี้แหละเออ เดี๋ยวต้นต้นแข็งแรงค่อยแยกนี่กะเพราจ้ะกองกันอุปุเงี้ยมือหนักไปหน่อยไงนะตอนตอนเทแบบเพาะอะกองกันเลยฮะอย่างนี้แหละมันชอบความอบอุ่นนี่ก็มะเขือจ้ะมะเขือขางกบนี่ไงคนถามไม่ปลูกมะเขือหรอคะนี่ไงต้นกำลังเจริญเติบโตจ้ะนะมันต้องมันมันโตช้าปีนี้เพื่อนๆจะบอกไว้ให้คือปีเนี้ยช่วงเนี้ยมันสมควรที่จะร้อนแล้วนะแต่ว่ามันไม่ร้อนไงมันอากาศมันมันหนาวอยู่จ้ะนะขนาดอยู่ในบ้านมันยังหนาวอะถ้าเอาไปข้างนอกนี่ใส่ไม่เหลือจ้ะเนี่ยจ้ะเนี่ยก็ตามริมหน้าต่างขอบห้องนอนห้องรับแขกห้องลูกนู่นนะเดี๋ยวนี้นู่นนะไปถึงห้องลูกเลยนะเพื่อนๆนะไม่ใช่ห้องตัวเองอย่างเดียวห้องลูกห้องครัวห้องรับแขกนี่คือบรรดาขอบหน้าต่างนี่เต็มไปด้วยสวนผักเพื่อนๆ <laughs> ผัวนี่ทำต้องทำใจทุกปีจ้ะนี่ผักบุ้งไม่งามจอยเป็นคนที่ปลูกผักบุ้งไม่งามเพื่อนๆไม่รู้เป็นอะไรแต่มะเขือคางกบกบเนี่ยโอ้ยแบบงามเอางามเอาเห็นไหมเนี่ยนี่ผักบุ้งเพาะอย่างนี้ก่อนพออากาศกลางๆเดือนเดือนเมษานี่ก็ค่อยเอาไปลงจ้ะตอนนี้จอยไม่ค่อยไว้วางใจกับสภาพดินฟ้าอากาศบางทีหิมะมันก็ยังลงมาช่วงเดือนเมษายนนะจะบอกไว้ก่อนมันเอาแน่เอานอนไม่ได้หรอกจ้ะประเทศเมืองหนาวอะเห็นไหมรากเอาเอาแน่เอานอนไม่ได้จ้ะไม่มันไม่ใช่แบบจะร้อนนึกอยากจะร้อนตรงเดือนเป๊ะเป๊ะเป๊ะไม่ใช่อย่างนั้นจ้ะมันนึกอยากจะร้อนมันก็ร้อนมันนึกอยากจะหนาวก็หนาวนึกอยากจะฝนก็ฝนนึกว่าจะหิมะน้ำคงน้ำแข็งหมอกเหมือกอะไรมามันก็มาโดยที่เราไม่ทันตั้งตัวจ้ะนะจอยก็เลยไว้ไว้ในบ้านก่อนเนี่ยจ้ะต้นกำลังแข็งแรงจ้ะจอยปลูกได้ประมาณเดือนเดือนอีกห้าหกวันนะเพื่อนๆนะเนี่ยกล้าที่จอยเพาะอยู่เนี่ย
ท้องฟ้ายามเย็นก็โอ้สวยสวยเพื่อนๆไอ้จอยชอบสีท้องฟ้านะ มันทำให้เรามีความสุขมากขึ้นจ้ะ โอเคยังไงจอยขอตัวก่อนเด้อจ้ะทุกคนบ๊ายบายจ้า